ใครทำแบบผสมผสาน ใครทำแบบเกษตรอินทรีย์ พืชที่เขาแนะนำ เบื้องต้นคือกล้วย เหมาะสำหรับการเอามาปลูก เพราะมันให้ผลผลิตเร็ว โตเร็ว และก็เป็นพืชพี่เลี้ยงได้ดี กล้วย เป็นอะไรที่ไม่กล้วยนะครับ ถ้าปลูกดีๆ ก็สามารถจะทำ รายได้ได้เลยนะครับ ท่านจะสังเกตดูเขาออกหน่อเยอะมากครับ ผม แปลกใจมาก ผมเอาดินมาถมหลายรอบแล้ว พอผมลอกกาบเปลือกนอกออก เขาก็ทยอยออกหัวมาเต็มเลยครับเนี่ย ไม่รู้จะมอง น่าจะมองเห็นนะครับ เห็นไหม หัวเขาจะออกเต็มพร้อมที่จะแทงหน่อให้หน่ออีกเยอะเลย ผมว่า กล้วยต้นนี้ให้หน่อไม่ต่ำกว่า50-60หน่อครับ ผมที่สังเกตด้วยสายตา สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็ เรื่องที่ผมถนัดเรื่องของผลผลิตที่มันให้เยอะตอนนี้ก็คือกล้วย หลายๆ อาจารย์ใน YouTube ก็แนะนำสำหรับใครที่ทำโคกหนองนา ใครทำแบบผสมผสาน ใครทำแบบเกษตรอินทรีย์ พืชที่เขาแนะนำ เบื้องต้นคือกล้วย เหมาะสำหรับการเอามาปลูก เพราะมันให้ผลผลิตเร็ว โตเร็ว และก็เป็นพืชพี่เลี้ยงได้ดี ก็ปลูกให้มันขึ้นก่อน แล้วก็เอาต้นไม้ที่เราจะปลูกมาปลูกแซมกับ ต้นกล้วยของเรา เพราะว่ามันจะเป็นร่มเงาให้อย่างดี เพราะว่ากล้วยรุ่นแรกๆเขาก็จะให้ผลผลิตช้าหน่อย 7-8 เดือนแล้วแต่เรา จะบำรุงรักษา แต่หลังจากนั้นครับ เขาก็จะให้ผลผลิตมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะมีรุ่นลูกทยอยออกกันมา เขาจะสลับกันออกผลผลิตให้เราทุกเดือน เหมือน วันนี้ครับผมก็ มาเจอเครือหนึ่งที่สุกพอดีครับ นอกจากเครือที่เขาสุกแล้วก็ มีบางต้นเขาก็เพิ่งตกเครือมาใหม่ๆ ก็ทยอยสลับกันไปอย่างนี้ครับ คือการปลูกกล้วย ผมว่าเป็นอะไรที่ คือเบื้องต้นก็ปลูกไว้ก่อนเลยครับ ให้ เพราะมันสามารถจะมาดัดแปลงได้เยอะแยะไปหมดเลยทำทั้งเป็นปุ๋ยแล้วก็เป็นอาหารสัตว์ได้ทำเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ เป็นจุลินทรีย์นะครับ ไม่ใช่สังเคราะห์แสง ก็คือนำมาเป็นหมักเป็นจุลินทรีย์ สำหรับเป็นปุ๋ยพืชต่างๆได้ ก็ ทยอยออกมาเรื่อยๆครับ ท่านไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มี กล้วยรับประทาน เพราะว่า เหมือนที่ผมบอกกล้วย เป็นอะไรที่ไม่กล้วยนะครับ ถ้าปลูกดีๆ ก็สามารถจะทำ รายได้ได้เลยนะครับ กล้วยที่สวนผมก็จะปลูก ไว้หลายๆชนิดนะครับ เดี๋ยวผมก็ทยอยแนะนำไปเรื่อยๆแต่ละชนิดนะครับ เพราะผมก็แนะนำไปได้หลายตัวแล้ว ก็ อีกอย่างหนึ่งนอกจาก ข้างบนเขากำลังทำหน้าที่ของเขาให้ลูกให้อะไรแล้ว ข้างล่าง ของกล้วยเขาก็ออกลูกเหมือนกันครับ แต่เป็นลูกอีกที่เขาเรียกว่าหน่อ กล้วยก็ ท่านก็จะสามารถแยกไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยครับ ที่ผมบอกว่าปลูกกล้วยไม่ขาดทุนแน่นอน เพราะว่าเขาจะให้หน่อเยอะมาก เช่นต้นนี้ต้นเล็กๆอ่ะ เขาจะให้ประมาณ 4-5 หน่อก็เนี่ยเขาก็กำลังจะออกอีกที่ผมดูอ่ะ ก็คือเขาเรียกอะไร ได้กำไรทั้งข้างบนและข้างล่าง ผมจะนำมาดูกล้วย ต้นนี้ครับที่ผมบอกว่ามันให้ผลผลิตทั้งด้านข้างบนและข้างล่างมาดูต้นนี้ข้างบนเขายังไม่ได้ให้ผลผลิตนะครับ อันนี้เป็นกล้วย งาช้างของผม มาดูข้างล่างครับ เนี่ย ท่านจะสังเกตดูเขาออกหน่อเยอะมากครับ ผม แปลกใจมากผมเอาดินมาถมหลายรอบแล้วพอผมลอกกาบเปลือกนอกออกเขาก็ทยอยออกหัวมาเต็มเลยครับเนี่ย ไม่รู้จะมองน่าจะมองเห็นนะครับเห็นไหม หัวเขาจะออกเต็มพร้อมที่จะแทงหน่อให้หน่ออีกเยอะเลย ผมว่า กล้วยต้นนี้ให้หน่อไม่ต่ำกว่า 50-60 หน่อครับผมที่สังเกตด้วยสายตา ไม่ได้นับแต่ว่านับเข้าๆเนี่ยประมาณนี้ครับ ออกหน่อเยอะมากผมก็เดี๋ยวก็จะเอาดินมาถมเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมก็ทยอยให้หน่อเขาใหญ่กว่านี้นิดนึงเดี๋ยวผมก็ทยอยเอาไปแยกไปปลูกต่ออันนี้เป็นกล้วยงาช้างครับ สำหรับกอแถวนี้ก็ มันก็จะเริ่มทยอยแก่แล้ว ผมก็ทยอยตัด เรื่อยๆ ทานไม่ทันผมก็เอาไปวางขายบ้าง เอาไปไว้ ที่ร้านบ้างก็ สลับกันไปอย่างนี้ครับ อาหารหลักของผมอีกอย่างหนึ่งคือปลีกล้วยครับ ผมชอบมากรสชาติเขาอร่อยมากนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิดครับ ก็ส่วนมากผมจะปลูกกล้วยน้ำว้าผมเอาปลีกล้วยน้ำว้ามาทานอย่างเดียวปลีอย่างอื่นผมยังไม่กล้าเอามารับประทานเพราะว่า ก็ไม่เคยลองเหมือนกันก็มีกล้วยหอมเขียวที่มันออก เป็นปลีมาผมก็ไม่ได้รับประทานแต่ผมจะรับประทาน ของกล้วยน้ำว้าเป็นหลักเพราะว่า มันคุ้นเคยมาตั้งแต่วัยเด็กแล้วผมก็จะทานประจำอร่อยมากครับปลีกล้วย ผลผลิตเขาก็ทยอยออกมาเรื่อยๆ พร้อมให้เราตัดนะครับ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็อยู่ยาวเป็น 4-5 ปีสำหรับแต่ละกอนะครับ แต่ถ้าเราขยันไปขยายต่อๆ มันก็จะไปต่อเรื่อยๆ คือบางคนบอกว่าอยู่ได้ 4-5 ปี แล้วก็ไม่ได้ขยายต่อ มันก็แค่นั้น แต่ถ้าท่านขยายทุกปี ท่านก็จะได้กินตลอดครับ อายุของกอเขาก็จะเริ่มนับใหม่ที่เราเอาไปเริ่มต้นใหม่ให้กอเขา ก็ผมก็จะขยายไปเรื่อยๆครับ ปีหนึ่งก็หลายเครือหลายกอ ไม่เป็นเครือหลายกอเหมือนกันครับ แนะนำประจำสวนอีก <laughs> ปกติจะเห็นน้องไข่มุกของผมมาวิ่งตาม แต่พอดีมีไอ้ตาลมา แมวก็เลยไม่ค่อยมากล้าวิ่ง ก็เลยมีตัวนี้แหละมาวิ่งแทนครับ ชื่อไอ้ตาลครับ งานของผมวันนี้ครับ คือตัดกล้วยเครือนี้ครับ แก่จัดละ เดี๋ยวผมก็จะตัดลง ต้นนี้เขาสูงประมาณเกือบๆ 3 เมตร ก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปแล้วก็จะแบ่งไว้ทาน แล้วก็จะเอาไปฝากที่ร้านแม่ยายผมฝากขาย ผมต้องรีบตัดก่อนเพราะกลัวว่า ท่านจะเห็นว่าเมฆดำมืดมาแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าฝนเขาจะอยู่นานอีกเท่าไหร่ ก็เลยต้องรีบตัดไปก่อน กล้วยผมก็จะมีหลายๆประเภท เดี๋ยวผมก็ทยอยแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก่อนจะจบคลิปก็เหมือนเดิมครับ ก็ส่งกำลังใจ ส่งแรงใจสำหรับเพื่อนๆที่ประสบภัยพิบัติทางด้านอุทกภัย แล้วก็มีพายุเข้าก็คือทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนต่างๆ ก็พยายามช่วยเหลือกันเต็มที่ ก็ส่งแรงใจไปช่วยอีกทางหนึ่ง ก็ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยปลอดภัยด้วยกันทุกคน ก็อย่าลืมผมขอฝากช่องไว้เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันต่อไป สวัสดีครับ